สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาชมห้องนะคะ ในส่วนของคอนโด The Seed แจ้งวัฒนะนะคะ โดยที่ห้องนี้ค่ะก็จะเป็นห้องแบบ one bed นะคะ แล้วก็จะมีการกั้นสัดส่วนต่างๆนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันทีละส่วนกันเลยนะคะ ก็ ในส่วนของ living room นะคะ ก็จะมีชุดโต๊ะรับประทานอาหารสำหรับ สอง ที่นั่ง แล้วก็โซฟานะคะ แล้วก็ coffee table นะคะ ก็สามารถที่จะ work from home ตรงนี้ได้นะคะ หรือว่าจะพักผ่อนดูทีวีนะคะ โดยที่ห้องนี้นะคะจะเชื่อมต่อมายังห้องนอนค่ะ ในส่วนของห้องนอนก็จะมีบานเลื่อนกั้นให้ด้วยนะคะ สามารถที่จะ ปิดแบบนี้ก็จะได้ความเป็นส่วนตัวเนาะ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นเตียงขนาด ห้า ฟุตนะคะ พร้อมกับ ชุดโต๊ะหัวเตียงนะคะ วิวก็จะเป็นวิวนอกเนาะ เนี่ยค่ะ มีตู้เสื้อผ้า built-in แล้วก็ติดแอร์ให้ด้วยนะคะ ชุดโต๊ะเครื่องแป้งพร้อมสตูค่ะ ก็จะแต่งออกแนวมินิมอลเนาะ ตรงนี้ก็จะเชื่อมต่อไปยังห้องครัวค่ะ โดยที่มีประตูกั้นนะคะ ไม่ให้มี กลิ่นออกมานะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นครัวเล็กๆ สามารถที่จะเตรียมอาหารง่ายๆได้นะคะ มีตู้เย็น เชื่อมต่อไปยังระเบียงนะคะ ในส่วนของระเบียงก็จะมีเครื่องซักผ้านะคะให้ด้วยค่ะ แล้วก็มีไมโครเวฟสำหรับอุ่นอาหารเล็กๆน้อยๆ ตู้เย็น ในส่วนของห้องน้ำนะคะ ก็จะติดกับห้องครัวเนาะ ก็ จะมี เครื่องทำน้ำอุ่นให้ค่ะ อันนี้ก็กั้นเป็นสัดส่วนอย่างที่แจ้งไปนะคะ ห้องนี้ก็แบ่งสัดส่วนได้ดีเลย แล้วก็ตกแต่งแบบมินิมอลสามารถอยู่กันได้แบบสองท่านสบายๆเลยนะคะ ก็สำหรับการรีวิวในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ